什么？ It's got to me thank you it's not what you อ,นนอันนี้ล้มข้างหน้าของตรงนี้ค่ะน้องเล็กน้องเล็กขึ้นเลยเปลี่ยนอันนี้ไม่สวยเี่นอ

อันนี้ของของอันนี้อันนี้อ่ะพี่มอนอันนี้เปใะของไหนพี่มอนเอาฟมีอไรลมตรงนี้นะคะวางเตะตรงนี้